สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาว Facebook แล้วก็ YouTube นะคะเนาะโดนแล้วบ่ได้มาอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังได้เบิ่ง กะมื้อนี้กะ หนูก็สิมาเล่าประสบการณ์จริงเนาะค่ะที่เป็นที่ติดโควิดมา ว่าประสบการณ์ที่ติดมาแล้วภายใน สองสาม อาทิตย์นั้นเป็นจั่งใดแน่ การเป็นอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะค่ะเนาะการใช้ชีวิตมันยุ่งยากบ่ ก็เริ่มเข้าโครงตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ เดือนเมษาที่ผ่านมาก็พากันไปฝึก เอ่อไปพ้อหมู่กลุ่มใหญ่เนาะ ก็พากันไปฝึกเต้นไปฝึกเอ่อ ไปฝึกเต้นไปฝึกรำนะคะก็คือเฮาเฮาก็ต้องเอาหน้ากากออกแม่นบ่แล้วก็ ใช้เวลาอยู่นำกันมันก็หลายชั่วโมง เจ็ดแปด ชั่วโมง เอ่อ หลังจากนั้นเนาะค่ะวันเป็นวันอาทิตย์ก็บ่ได้ออกไปไสก็ก็อยู่บ้าน วันจันทร์นี่ก็ไปเฮ็ดงานปกติบ่มีอาการหยังเด้พี่น้องอาการนี่ก็คือปกติเลยบ่มีอาการอิหยังเลยแต่ว่าวันจันทร์ของยามมื้อแลงรู้สึกว่าเจ้าของเอ๊ะเป็นหยังคือจั่ง แบบ เป็นแบบครั่นเนื้อครั่นตัวเป็นคือจั่งรู้สึกบ่สบายก็เลยเข้าไปนอนแบบตะเว็น ของมื้อวันจันทร์ยามมื้อแลง หลังจากวันอาทิตย์เออบ่แม่นหลังจากวันอังคารมาปุ๊บก็ตื่นยามมื้อเช้าไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานแล้วไปแบบบ่ถึงครึ่งชั่วโมงพี่น้องก็คือไปแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบ เป็นแบบเอ่อบ่มีแรงเป็นแบบสะหลงสะเหลงเป็นแบบบ่ชื่นเมื่อยจั่งซี้นะ ก็เลยขอลองหัวหน้าบอกว่าโอ๊ยฉันรู้สึกว่าบ่สำบายขออนุญาตเมียบ้านเด้อเพราะว่าฉันบ่สำบายแน่ๆเลยจั่งซี้นะ ก็เลยกลับมาบ้าน กลับมาบ้านแล้วยามมื้อแลงพอดีมีหมู่กลุ่มเดียวกันเนาะเพิ่นเพิ่นที่ไปไปเต้นนำกันเพิ่นก็บอกว่าเอ่อฉันไปตรวจมาแล้วเด้อฉันเป็นผลบวกพะนะตรวจทางจมูกเนาะแบบรวดเร็วเป็นผลบวกเออหนูก็เลยว่าเอ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดทีนี้ตายแล้วก็เลยฟ้าวฟ้าวหาในอินเทอร์เน็ตว่าเอ่อหม้องตรวจจมูกที่เร็วที่สุดเออมันมันมันอยู่ไสแถวๆบ้านเฮาก็เลยไปเออใกล้ๆบ่ไกลปานใดสองกิโลก็เออบ่ต้องบุ๊กเวลาเฮาก็ walk in เข้าไปเลยแล้วก็ไปตรวจตรวจแล้วปุ๊บเนาะตรวจปุ๊บนะพี่น้องเวลาตรวจปุ๊บแล้วก็วางไอ้ที่ไอ้สำลีกับอันนั้นในจมูกวางปุ๊บมันเขาก็บอกว่า ย่างออกไปว่าท่านไปฮอดไสบ่พอนาทีเขาเอิ้นมาเอาเธอเธอเธอ เออเธอติดโควิดนะว่าซั่นเออลองมาตรวจอีกจักรอบนึงมาเออไปตรวจจมูกอีกรอบนึงก็ติดคือเก่า นั่นล่ะค่ะก็เริ่มเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด ยามมื้อแลงอะล่ะก็รู้ว่าแล้วติดโควิด ก็เลยบอกแฟนโทรบอกแฟนว่าเออฉันติดโควิดนะโน่นนี่นั่นเพิ่นก็โทรบอก เอ่อคนในออฟฟิศพวกอืม นั่นนี่เพราะว่าเพิ่นก็ ต้องประชุมอิหยังคุยกันใส่คนจำนวนมากเพิ่นก็ต้องคุยไปเทสไปหยังกันซุผู้ซุคนนะรวมกับหม้องเฮ็ดงานหนูนำก็ต้องบอกเพื่อนร่วมงานเพื่อนอิหยังคือกันเนาะซุผู้ซุคนหลังจากนั้นแล้วรู้ว่าติดแม่นบ่วันที่ยี่สิบเจ็ดแต่วันที่ยี่สิบแปดเพื่อให้มันแน่ใจก็เลยต้องไปตรวจอีกวันที่ยี่สิบแปดตรวจข้อเพื่อที่มันแน่ใจว่าเออเขาเป็นโควิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่แน่ๆหนูรู้แล้วว่าหนูติดแหละบัดทีนี้ก็ไปตรวจตรวจข้อแล้วก็อืมก็ได้ผลเนาะออกมาก็ว่าเออติดโควิด หลังจากได้ผลมาปุ๊บบ่เกินครึ่งชั่วโมงก็สิมีทางไอ้ สาธารณสุขเพิ่นก็โทรมาถามเฮาว่าเออ โน่นนี่นั่นเธอไปไสแน่ไปหยังแน่ช่วงไอ้วันหยุดวันหันเสาร์อาทิตย์ไปเฮ็ดงานบ่ไปพ้อหมู่หลายบ่หยังซี้นะไปซื้อของไปหยังคือถามซุอย่างซุแนวแหละค่ะว่าไปจั่งใดมาจั่งใดเออเฮาก็บอกรายละเอียดเพิ่นไปโน่นนี่นั่นเนาะว่าเออไปจั่งซี้มาจั่งซี้เนาะเออเพิ่นก็บอกวิธีการกักตัว ว่าให้อยู่ในห้องเจ้าของ ยามเข้าห้องนงห้องน้ำก็ให้ใช้เอ่อไอ้แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เช็ดมือเช็ดหยังเนาะแต่ว่ามันกับพี่น้องคันอยู่นำกันสามคนเนาะห้องน้ำห้องเดียวมันก็ต้องมีสิทธิ์ติดอยู่แล้วแม่นบ่ แต่ทีนี้หนูก็พยายามเฮ็ดเต็มที่แหละแต่ว่ามันก็เนาะเฮ็ดจั่งใดได้อยู่สามคนบัดทีนี้ หลังจากที่ได้ยี่สิบแปดติดแล้ว ก็เริ่มมีไข้แห้งเด้พี่น้องไข้หนาวหนาวหนาวแบบหนาวหนาวแบบมันหนาวเข้าในกระดูกเลยอะ ห่มผ้ามันก็บ่ทันรู้สึกว่าอุ่นน่ะเราก็ต้องไปกินยาพารา ยาพาราแก้ปวด แล้วก็เพื่อที่สิให้อาการไข้นี่มันลดลงแล้วก็ทุเลาเบาบางลงเพื่อเราสิได้นอนต่อได้ แล้วก็หลังจากกินไปแล้วอืม กินไปแล้วไข้ลดเอ่ออาการหนาวไข้แน่ สักพักมันก็สิมาอีกเด้พี่น้องเออจักชั่วโมงจักหยังจั่งซี้มันก็สิมาอีกหนาวมาอีก เออไข้ปวดหัวแรง โอ้ยคืนของวันที่ยี่สิบเก้านั่นก็คือว่า ไปห้องน้ำได้คลานไปคือมันวิ่นไปพี่น้องเหี่ยแตกเหี่ยแตนคือยางตายออกขนาดห้องน้ำบ่ไกลปานใดเด้บางห้องนอน ได้คลานคลานไปหน้ามืด ขากลับที่แรกลุกขึ้นแล้วมันแม่งไปมันหน้ามืดไปเลยมันแบบเหี่ยแตกเหี่ยแตนออกเลย มันบ่สามารถที่จะย่างได้มันค่อยๆๆๆคลานขึ้นเทิงเตียง ขึ้นเทิงเตียงแล้วก็ไปกินยากินหยังก็นอนต่อ บัดทีนี้เรื่องอาหารการกินหมู่พวกเพิ่นก็ดีดีดอกส่งอาหารการกินมาให้สารพัดอันใดว่าดีก็กระชงกระชาย เอ่อฟ้าทะลายจอกทะลายโจร สารพัดพี่น้องแนวอยู่แนวกินบ่ขาดปากขาดไสมีหมู่ดีกันซี้แหละ ก็คือว่าหมู่พวกพี่น้องเพิ่นรู้ข่าวว่าเป็นโควิดเพิ่นก็ส่งแนวกินตลอดเด้ส่งเกือบคุมื้อเต็มตู้เย็นพี่น้องบ่ได้เฮ็ดแนวกินช่วงเป็นโควิดดีหลาย แล้วก็หลังจากเอ่อเรามาเราเราต่อเนาะหลังจากวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี่คือ สองสาม มื้อแรกนี่อาการสิแย่ แย่ก็คือนี่แหละสิมีอาการหนาว อาการปวดหัว เออบ่มีแห้งเมียบ่ค่อยอยากกินหยังเพราะว่าปากเวลากินอาหารแล้วก็สิมีรสชาติอยู่ว่าเอออันนี้เค็มเนาะอันนี้เผ็ดเนาะอันนี้ส้มไปจังซี่นะแต่ว่าหนูบัดมีปัญหาว่าก็คือคันหนูกินเอ่อ กินอีหยังล่ะ กินบักนาวหลายเพิ่นว่าให้กินบักนาวหลายๆแล้วก็ใส่น้ำผึ้งใส่หยังแล้วก็นี่ก็กินเนาะแต่ว่าหนูกินน่ะหนูเป็นกรดไหลย้อนคันหนูกินหลายมันก็สิขึ้นมันแน่นอยู่หน้าอกพี่น้อง ขึ้นมาเนี่ยตึกตีอยู่นี่อยู่หน้าอกหายใจแบบบ่ออกหนูก็เริ่มพยายามจะกิน หมู่หมู่เพิ่นเฮ็ดมาให้ไอ้ไอ้ใส่ขวดโหลน้อยๆส่ำนี้เต็มหมดเด้ หนูกินก็เก็บเบิดพุ่นเด้เลยเห็นว่าหนูก็กินอยู่หลายมื้อเติบอยู่แต่ว่าคือเฮากินได้หลายแล้วเฮาเป็นกรดไหลย้อนแล้วมันก็เฮ็ดให้เฮาแบบ ทั้งเป็นกรดไหลย้อนทั้งเป็นโควิดมันก็ผสมผสานกันมันก็ยังทรมาน เราทรมานมาเพราะเวลานอนเฮาแขนหนูเอ่อข้างซ้ายมันสิมีปัญหาคือเป็นคือแขนหลุดเนี่ยคือมันสิเจ็บอยู่ตลอดเวลาเลยนี่ผ่านมาหลายเดือนแล้วมันยังเจ็บอยู่คือเก่าคันมานอนข้างนี้ปวด เออคันนอนข้างซ้ายแล้วก็เออนอนทับแต่ข้างซ้ายอะไรก็ เริ่มปวดอีกแล้วแต่ว่ามันก็บ่ปวดคือจังทางนี้เราก็ต้องนอนหงายเอานอนหงายหลายก็บ่ได้เป็นกรดไหลย้อนพี่น้อง เพราะว่ากินพวกของแบบเอ่อของส้มๆของอิหยังที่เกี่ยวกับข้อ ให้มันโล่งให้มันบ่เป็นเจ็บคออักเสบโน่นนี่นั่นเนาะขิงขึงหมุกระชายหมู่นี่หมู่พวกรุ่นพี่รุ่นเอื้อยรุ่นอ้ายเพิ่นก็หามาให้กินก็กินแล้วพี่น้องกินแล้วก็ มันก็ มันก็ดีอยู่ดีอยู่ รู้สึกว่ามันบ่เป็นหนักแรงบ่เอ่อบ่บ่บ่ไอ บ่เจ็บคอเอออันนี้ดีแต่บ่ดีก็คือนี่แหละเฮาเป็นกรดไหลย้อน หลังจากผ่านมาประมาณ เจ็ดมื้อก็อาการเริ่มเออนี่เริ่มดีขึ้นเริ่มทุเลาแล้วเออบ่ไอ คอก็บ่เจ็บ ไข้มีไข้ก็เออมื้อนึงลางเที่ยก็มื้อนึงมีไข้อยู่มื้อนึง มื้อนึงสิมีไข้อยู่เที่ยนึงเออเว้าผิดเที่ยนึงยามมื้อคืนก็สิมีไข้ลางเที่ยก็หนาวมันก็สิสลับกันไปจังซี้ อืมมันก็ทรมานพี่น้องแต่ว่าหลังจากอาทิตย์ที่สองปุ๊บหนูก็สิไข้แน่เริ่มไข้แน่แล้วบ่บ่เริ่มมีไข้แล้ว ไออิหยังบ่มีอยู่แล้วเออไข้หนาวนี่บ่เริ่มเริ่มบ่มีแต่ว่าอาการกินอาหารนี่กินอาหารกินได้พี่น้องแต่ว่ารู้สึกว่ามันสิเค็มมานำหน้าเลยเค็มมาตลอดทุกเมนูเลยแกงจืดก็เค็ม เออกินหยังก็อย่างเค็มหมดพิซซ่งพิซซ่าที่เอื้อยเพิ่นซื้อมาฝากนี่พิซซ่งพิซซ่าอิหยังซื้อมาฝากเค็มเบิดทุกอย่างเลย อืมมันสิเค็มนำหน้ามาเลยหลังจากนั้นมาแล้วก็เออเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจ้ะ ก็อาการก็บ่มีผลข้างเคียงอิหยังหลายกว่านี้แล้วตอนนี้หนูก็อยู่บ้านกักตัวเอ่อสิเข้าอาทิตย์ที่สี่แล้ว ก็คือพอดีหัวหน้าเพิ่นบอกว่าเออให้ เบิ่งอาการเพิ่นเพราะว่าเทิงลูกเทิงผัวก็ติดนำกันเบิดเนาะ ลูกก็เพิ่งติดเมื่อ สองอาทิตย์ที่แล้ว คือลูกนี่เพิ่นไปตรวจสามเที่ยเด้พี่น้องบ่ติด เออเที่ยที่สี่นี่ติด เพราะว่าเฮาอยู่บ้านหลังเดียวอยู่เข้าห้องน้ำห้องน้ำเดียวกันมันก็ต้องติดกันอยู่แล้วแม่นบ่ คันสิไปกักโตมันก็พอกระเทินที่แรกสิกักโตผัวก็บ่ให้ไปเอออยู่นี่ละว่าซั่นก็ติดนำกันหมดเลยเด้แล้วพี่น้องอืมแต่ว่าแฟนเพิ่นก็ ไข้แน่แล้วเหลือแต่ไอแต่ว่าอาการเพิ่นน่ะหนักกินบ่ได้กินแล้วก็สิฮากเป็นคือสิฮากผะอืดผะอมกินน้ำกินหยังก็บ่ได้ อันนี้แฟนเพิ่นเป็นหลายกินน้ำก็บ่ได้กินอาหารก็บ่ได้ก็ประมาณจักห่วยเกือบอาทิตย์กินหยังบ่ได้บ่มีแฮงสิย่างเข้าห้องน้ำแล้วบ่มีฮอดแฮงเราก็เลยได้เข้าโรงพยาบาลไปเช็คเอ่อ เลือดไปเช็คนั่นเช็คนี่หมอเขาก็เช็คให้ว่าเออเธอต้องพยายาม กินดื่มคันซั้นร่างกายเธอมันสิบ่มีอิหยังเลยเออพอเราก็กลับมาเนาะเขาฉีดยงฉีดยาเขาน้ำกงน้ำเกลือให้เขาก็ส่งกลับตัวมารักษาต่ออยู่บ้านเพราะว่าคันอาการบ่หนักบ่อิหยังมากมายเขาเจ้าก็สิส่งตัวมาให้ เอ่อรักษาอยู่บ้านต่อ พวกหนูก็นอนนำกันทั้งเบิดเอออยู่นำกันบ่แม่นนอน เออนอนแยกกันห้องมันมีสามห้องนอนแยกกันนอน เป็นโควิดเนาะทั้งสามคนพ่อแม่ลูกแยกนอนกัน เออตอนนี้ก็หนูกับแฟนก็อาการดีขึ้นแล้วค่ะก็สุขภาพก็ค่อยๆขึ้นแต่ว่า เวลาย่างขึ้นบันไดหรือว่าไปออกกำลังกายแหน่นิดๆหน่อยๆมันก็สิเมื่อยนะก็สิเริ่มหน้ามืดแหน่จั่งซี้นะเพราะว่ามันก็ยัง บ่ทันมีฮงมีแฮงมีหยังหลายคักปานนั้นก็ ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆค่อยๆมาเรื่อยๆเพราะว่าเราเป็นโควิดเราก็ต้อง เอ่อเบิ่งเจ้าของนำเนาะว่าเป็นประมาณใดควรสิ <laughs> ออกกำลังกายหรือเฮ็ดงานส่ำใดเพราะว่าส่ำใดส่ำหนึ่งพี่น้องก้มฟึบลงนี่หยิบของนี่ขึ้นมานี่หน้ามืดโอ้ยหน้ามืดเห็นดาวแม่งเลยเด้ เออ นั่นแหละก็นี่ล่ะค่ะประสบการณ์เป็นโควิดจั่งใดพ่อแม่พี่น้องก็ดูแลเจ้าของเนาะ ดูแลเจ้าของแล้วก็ อ่าพยายามใส่แมส ใส่แมสอยู่ในชุมชนเลยคนหลายๆก็ พยายามอย่าไปอยู่ในชุมชนที่คนหลายๆหม้องใดคนหลายๆก็เฝ้าย่างหนี หรือว่าเฮาสิไปพ้อหมู่พ้อพวกจั่งซี้ พยายามหลีกเลี่ยงได้ก็เฮาก็พยายามหลีกเลี่ยงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคันคนที่มีฉีดวัคซอกวัคซีนหรือว่า เอ่อ เช็คโควิดไปแล้วก็ไปพ้อกันติลางเที่ยเช็คไปแล้วลางเที่ยเชื้อมันบ่ทันออกมันก็บ่รู้ดอกจ้ะว่าติดโควิดหรือบ่ติดโควิดเพราะว่าบางทีเชื้อมันก็สิออกช้าจั่งซี้นะ นี่ล่ะค่ะระวังเอ่อใส่แอลกอฮอล์ปิดปากหม้องใดชุมชนก็บ่ต้องไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าการเป็นโควิดก็ส่ำ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคิดยากหลายนำลูกนำเต้านำผัวอืม เพราะว่าเฮานี่มานำเชื้อให้เพิ่นนะเฮาก็มาคิดว่าเอ้ากูคือเป็นจั่งซี้ว่าซั่นมาเอาแทนลูกผัวสิอยู่ดีสำบายจั่งซี้ก็เอา เชื้อนี่มาแพร่ให้เพิ่นจั่งซี้นะมันก็ มันเป็นอิหยังที่แบบว่า มันก็เป็น อิหยังที่แบบว่า มันคิดหลายคิดหลายนำลูกนำเต้าน่ะพี่น้องแต่ว่าเจ้าของนี่บ่คิดหลายดอกเออเฮาคิดว่าเออโรคน่ะมันมาหาเฮาแล้วเฮาก็ต้องยอมรับกับมันแล้วก็ เอ่อต่อสู้กับโรคไป ว่า รักษาตามอาการไปพี่น้องอืมนั่นแหละ ก็จั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ขอให้สุผู้สุคนรักษาสุขภาพแล้วก็ พยายามอ่าอย่าอยู่ร่วมหมู่ที่คนหลายๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็อืมคันเพิ่นมีฉีดวัคซีนก็ฟ้าวไปฉีดเด้อพี่น้องมันดีอีหลีดีอีหลีดีคักเพราะว่าจั่งใดติไปนำกันมื้อนั้นบ่แม่นน้อยๆคนพี่น้องเพิ่นที่ฉีดวัคซีนแล้วนั่นสองเข็มนะเพิ่นฉีดสองเข็มไปแล้วเพิ่นบ่ติดเลยเด้นอกนั้นพวกหนูติดเบิดเด้พี่น้องติดเบิดบ่แม่นติดคนสองคนสามคนติดหลายกว่านั้นเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือความดีของการฉีดวัคซีนพี่น้องจั่งใดก็ คันเพิ่นให้ไปฉีดก็ไปฉีดวัคซีนเพื่อที่ว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาเพิ่นอาจสิเป็นโรคอ้วนโรคนั่นโรคนี้เบาหวานความดันสูงคือมันซอยได้ซอยให้แบบว่าคันโรคมาเข้ามาหาเพิ่นแล้วมันสิบ่ให้อาการของเพิ่นมันเป็นหนักกว่าเก่าคือแทนที่สิแบบ เอ่อหายใจบ่ออกหรือว่าโน่นนี่นั่นเป็นอาการแบบแห้งๆมันก็สิทุเลาเบาบางลง มันบ่อาการหนักปานนั้นเนาะค่ะก็เป็นห่วงสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะจากประสบการณ์จริงอย่างน้องไหมเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มื้อนี้ก็สิส่ำนี้แหล้วเนาะค่ะเว้ามายาวแล้วจังใดก็ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ Mai Nitaya เนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับก็ส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ